ขั้นตอนการขัดนะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ห้าสิบนะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ห้าสิบค่ะ ใบขัดน้ำเบอร์สองร้อยนะคะ ใบขัดน้ำเบอร์สี่ร้อยนะคะ แล้วก็ลงน้ำยากันซึมนะคะ หลังจากลงน้ำยากันซึมนะคะ เราขัดด้วยใบขัดน้ำเบอร์สี่ร้อย แล้วก็ขัดด้วยใบขัดน้ำเบอร์แปดร้อยนะคะ ใบขัดน้ำเบอร์พันนะคะ ใบขัดน้ำเบอร์พันห้านะคะ ใบขัดน้ำเบอร์สองพันนะคะ ใบขัดน้ำเบอร์สามพันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะลงผงขัดนะคะ ผงขัดเงานะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะลงแว็กนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จบขั้นตอนแล้วนะคะ หินเราก็จะกลับมาเงาเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรปรึกษาพี่โอได้นะคะ เบอร์ ศูนย์แปดห้า นะคะ แปดสองหนึ่ง หนึ่งหกแปดเก้า นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ